Good morning, student. Today to learn to live the dream of music สานฝันในเสียงเพลงนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นแบบฝึกให้กับนักเรียนผู้ที่สนใจนะครับใน e-CLIP นะครับ วันนี้ก็จะมี ผู้นำนะคือเด็กหญิงปีนุชนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจก็จะมาฝึกนะครับ ประการแรกจุดประสงค์นะครับ เพื่อให้ ผู้ที่สนใจเนี่ยมีเสียงสามารถทอดเสียงได้ยาว 2. สามารถออกเสียงต่างๆ ได้หลาย ระดับ นะครับ 3. เพื่อให้ นักเรียนหรือผู้ที่สนใจเนี่ย นะได้ปรับ คีย์ตามโน้ตของเพลงนั้นๆนะครับ เดี๋ยวจะให้เริ่มก่อนนะครับ เป็นแบบฝึกขั้นต้นเบื้องต้นนะครับ นักเรียนทุกคนยืนเลยครับ ยืนเลยนะครับ ยืนก็คือเรื่องแรกทำยังไงตอนแรกขาคู่ก่อนเลยครับ ขากลาง นะแยกขาแล้วก็คือระดับไหล่ เพื่อความเชื่อมั่นตัวเอง เท้าเอว เดี๋ยวเราจะเท้าเอวนี้เพื่ออะไร เดี๋ยวมันจะมีการลมหายใจเข้าเนี่ยเพื่อให้ท้องป่อง มันจะกักลมไว้ที่ ใต้กระบังลม กระบังลมมันจะอยู่ใต้ซี่โครง นะซี่โครงเวลาหายใจลึกๆเนี่ย ให้ อยู่ที่ใต้กระบังลมหรือปลายปอดนั่นเองอันนั้นทำนี้ ท้องจะป่อง แล้วจับตรงนี้ประคองไว้ว่าป่องไหมไม่นะครับ แล้วออกเสียง ให้ตามปากนะครับ ดูครูพจน์นะขออนุญาตก่อนนะครับนะ คล้ายๆเหมือนยิ้มกั้นไป2 วินาทีนะครับ แล้วก็ค่อยปล่อยเป็นเสียงตัว S หรือซอโซ่นะครับพร้อมหายใจเข้าลึก ยาวๆนะครับดูตัวอย่างเดี๋ยวให้น้องดีมทำให้ดูถอดหน้ากากนะครับ นะ ยกที่2แบบที่ยกที่2แต่เป็นเสียงอะไรซอโซ่ใช่ไหมต่อไปเสียงอะไรนะ สอเสือได้ไหม สอโซ่สอเสือก็ได้เหมือนกันขออีกครั้งแล้วกันเริ่มหายใจเข้าท้องป่องมือจับเอวเพื่อประคองท้องป่องจริงแล้วก็ค่อยแฟบนะครับเริ่ม เหมือนยิ้มยกแก้มในตัวนะครับทำไปเรื่อยๆแบบอย่างทำไปเรื่อยๆให้ยาวๆนะผู้ร้องก็สามารถที่จะร้องได้นานประโยคยาวๆนะครับ อันนี้คือเสียงระดับ ตัวเองเสียงไม่สูง นะครับ หมดแล้วหมดเลยลมเดียวไม่หายใจเข้าใหม่ นะครับ วิธีการอาจจะ นักเรียนอาจจะจับเวลานานๆนับในใจติ๊ก1ติ๊ก2วินาทีก็ได้ อันนี้คือแบบ วอร์มให้มีพลังที่ปอดและกักลมหายใจไว้ต่อไปแบบที่2ต้องมีท่าวอร์มอีกใช่ไหมท่าไหนทำให้ดูดิท่าวอร์มของการเริ่มต้น
ปลายเท้า
แยกเหย่งปลายเท้า มือกลาง
ย่อย่อ
ย่อเอาย่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหายใจแล้วก็ย่ออยู่อย่างเงี้ย
หายใจแล้วย่อ
จนกว่าลมจะหมด
ทำให้ดูก่อนเนาะทำให้ดูก่อน
อ๋อ
หายใจเข้าแล้วก็ค่อยเวลาลงย่อเนี่ยให้ปล่อยซอโซ่ นะครับเห็นไหม จนกว่าหมดลมใช่ไหม นานๆแค่ไหนที่สุด โอเคพร้อมนะครับเตรียมทำ หายใจเข้าก่อนนะหายใจเข้าเริ่ม ปล่อย ค่อยๆย่อลงไปนะครับค่อยๆย่อลงไป นะครับค้างไว้อดทนหน่อยครับอดทนหน่อย นะขาไม่ต้องเต้นระบำ <laughs> หมดแล้วหมดเลยครับหมดแล้วหมดเลยแล้วก็ยืนไว้ลมเขาเรียกว่าลมเดียว นะครับอันนี้คือแบบฝึก
ลืมบอกทำอย่างนี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็จะแบบให้ขึ้นมาแล้วก็
อ๋อ
ลมหมด
พอทำลมหมดปุ๊บขึ้นมาแล้วก็ทำลมเมื่อกี้เอาใหม่ขออีกครั้งเนาะพร้อมเริ่ม เราลงหมดก็เดี๋ยวเราจะยืดลงมาเหมือนเดิมยืนเหมือนเดิม จำไว้นะไปฝึกที่บ้านเลยนะ หาหมดแล้วก็ยืนเดินมาก็ยืนธรรมดานะครับนะ ต่อไป เราจะออกเป็นเสียง R E U A O มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ลมหายลม
ผายลมผายลมมีใช่ไหมผายลมนะ ดูตัวอย่างทำยังไง อ๋อ ฮอนกคู่ฮอนกคู่ พร้อมกี่อย่างกี่อย่าง
นับถึง9ครั้งแล้วก็ครั้งที่10ให้หายใจลึกๆแล้วก็ปล่อยยาว
นับ1 9ครั้งครั้งที่10หายใจยาวคือทำตัวอย่างให้ดูเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8เปิด9ยาวๆนะเปิดคอด้วยนะครับพร้อม ถ้ายืนยังไงนะ ยืนธรรมดาก็ได้ขากลางเลยเนาะพร้อมเริ่มนับอย่างเงี้ยนะมือเริ่ม เขย่าท้องเนี่ย ยาวๆขออีกครั้งหนึ่งเริ่ม โอเคต่อไปแบบที่3เอาเสียง R E U เลยไหมนะอ้าวเตรียมหายใจเข้าท้องป่อง ต้องจับไปท้องป่องนะแล้วให้แฟบ เมื่อหมดลมของตัวโน้ตอันนั้นคือตัว R เอาตัว R ก่อนนะครับเริ่มหายใจเข้าท้องป่อง ลืมไป <laughs> ให้เอาลิ้นแตะดุล ฟันด้านล่างด้านในล่างพร้อม นะเหงือกด้านในเอาเหงือกใต้ฟันแล้วกันด้านในเอาพร้อมทำยังไง คล้ายๆเหมือนยิ้มอ่ะ เนี่ย ด้านในเอาพร้อม ทำแต่ออกเป็นเสียง R นะท้องป่องก่อนแล้วลิ้นแตะแล้วก็ค่อยปล่อยนะครับเอาเริ่ม R ปล่อยธรรมชาติอย่าคอเก่ง ยาวไป มือขวาท้องแฟบจริงๆมือขวาท้องแฟบจริงๆ นะครับ
มาแล้ว ขอโทษ
ต่อไปนะครับเป็นแบบฝึกต่อไปนะครับยังมีหลายแบบฝึกต่อไปเสียง E E ก็จะมี E แบบเมื่อกี้เหมือน R U A O ทำเหมือนกันแบบเสียง R เลย นะครับทำตัวอย่างนะครับเสียง E นะ เริ่มหายใจเข้าลึกๆ E ค่อยๆท้องแฟบนะครับไม่ต้องเกร็งนิ่งๆคลายลมหมดแล้วหมดเลยเขาเรียกว่าลมเดียว หมดวันนี้เป็นการออกกำลังกายภายในเนาะต่อไปเสียงอูเริ่ม อูเปิดคอด้วยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับเปรียบเสมือนสระอูนี่เปรียบเสมือนหัวใจเป็นรูปหัวใจในปากเรารูปปากของเราเป็นเหมือนหัวใจเปิดคอในตัว หมดแล้วหมดเลยนะครับ ใครท้องป่องอยู่แปลว่ากินไขมันมากเปล่า <laughs> เล่นเล่นต่อไปนะครับ อูเอพร้อมเริ่ม เอไปเรื่อยๆครับหน้ายิ้มหน่อยยกแก้มหน่อยนี่คือเทคนิคการร้องเพลงหรือการทำเสียง เอ ไม่ต้องตะโกนเป็นระดับเสียงเรา จริงๆมันมีหลายที่ ให้นับแต่นี้ให้เรานับในใจ ติ๊กหนึ่งติ๊กสองเพราะเวลาเราทอดเสียงเนี่ยมันจะได้เสียงยาวเอาต่อไปเสียงโอเริ่ม โอเปิดคอด้วยครับ ระดับเสียงเรา เสียงตัวตน ตอนนี้ นั่งดูแป๊บหนึ่งนั่งดูแป๊บหนึ่งมาดูน้องดีมนะ ต่อไป เอาเสียงต่างๆเนี่ย R E U A O เนี่ยมาเป็นหลายระดับ เช่นเสียง R มีกี่ระดับนะ
ห้า
5 ระดับดูตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างระดับเดียวก่อนเอาระดับเสียงเดียวก่อนแต่5ระดับ เอาเสียงอะไร
ต้องเปลี่ยนเอาอ่างเป็นมอม้า
เอาอ่างเป็นมอม้าต้องทำตัวอย่างให้ดูดิ
มา เม มี โม โม แล้วก็ไล่ระดับเสียงขึ้นไปเรื่อย
เอาใหม่ขออีกครั้งหนึ่ง
มา เม มี โม โม
ช่วงท้ายโม ถ้าทำได้เป็นคลื่น ทำได้ไหมลองยืนสิ เสียงมามีโมอย่างเดียวเนาะ เสียงมา มอม้าเอา เริ่มต้นก่อน
มา เอาต่อเลย
ต่อเลยเนาะต่อเลยเนาะ ทำตามเลยนะครับ1 2 3
มา มี มี โม โม
ช่วงท้ายมีอยู่โม กลางวานใช่ไหมต่อไปเป็นแบบไหนต่อ
เป็น เสียง แมวค่ะ
แมวทำยังไงแมว
เมียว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 
ช่วงท้ายจะมีลูกคลื่นเมียวถ้าทำได้นะ เอาใหม่นะพอพร้อมกันนะครับ1 2 3
เมียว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 
รวบคำวอแหวนช่วงหลังเมียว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 วอแหวนรวบหลังคำสุดท้ายตัวอักษร ขออีกครั้งหนึ่งที่จริงไม่เอาไม่เอาไม่เหรอ สามารถร้องแบบไหนอีก
เป็นได้สองแบบค่ะ
อีกแบบ
มีแมวไทยกับแมวฝรั่งเศส
แมวเมื่อกี้แมวอะไรเนี่ย
เมื่อกี้ที่หนูร้องเป็นแมวฝรั่ง
แมวฝรั่งต่อไปแมวไทย เริ่ม
แมวไทย เมียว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 
แมวไทยมันจะดุนะ อ้าวทำพร้อมกันเลย1 2 3
เมียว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 
มีแก้วมีแมวอะไรกันไหมเนี่ย ขออีกครั้งหนึ่ง1 2 3
เมียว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 
โอเค ช็อตนี้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาช็อตต่อไปนะครับ ครับตอนนี้มาแบบฝึกต่อไปนะครับ เป็นแบบฝึกอะไรนะ
ลิปทิว
ลิปทิวเอาวิธีการทำยังไง อาจจะถอดหน้ากากก็ได้หรือไม่ถอดก็ได้นะครับ
ใหม่
ใหม่ๆทำไง
นิ้วสองนิ้วค่ะมาไว้ตรงนี้
แตะที่ปลายริมฝีปาก แล้วทำยังไงริมฝีปาก
แล้วก็เขย่าท้องตามหลัง
บือแล้วเขย่าท้องนะครับนะแตะปากเลย พร้อมเริ่ม เขย่าท้อง กระเพื่อมท้อง หมดแล้วหมดเลย ขออีกครั้งหนึ่งแตะปากแล้วยกขึ้นหน่อยเริ่ม โอเค ทำปีกขยายนิดหน่อยขยายไปหน่อยนิดนึงเปิดปีกนะโอเคนะครับ ต่อไปนะครับแบบที่อันนี้ไปฝึกที่บ้านนะเพื่ออะไรเพื่อให้ กำลังลมมีเยอะๆที่ท้อง นะครับนะ ต่อไปนะครับเป็นแบบฝึกต่อไปคือไล่เสียงเนาะทำยังไงทำตัวอย่างให้ดูดิ
เสียงเป็นเสียงแบบเมื่อกี้ที่ทำอย่าง
คือเสียงสูง
ใช่ค่ะแต่ตอนสุดท้ายอันเมื่อกี้เป็นเขย่าท้องแต่ว่าครั้งนี้เป็นลูกคอ
นี่เพื่อลูกคอช่วงท้ายเมื่อกี้เขย่าท้อง เขย่าท้องใช้สามารถใช้กับลูกทุ่ง ส่วนมากแต่ลูกคออาจจะเป็นลูกกรุงหรือสตริงก็ได้ใช่ไหมนะครับตอนนี้ก็คือเสียงมันจะสูงก็คือเสียงจะขึ้นที่หัวนักเรียนจะขึ้นที่หัวดัง เดี๋ยวถ้าเก็บนี้เสียงจะอยู่หัวลองทำตัวอย่าง ก็เหมือนเราขึ้นไปบนสูงเหินไปหาแล้วก็ลงแล้วก็ไล่ลงต่ำ นะครับแล้วก็ โอเคครับนึกภาพออกนะเริ่ม คล้ายๆขึ้นเฮดโทนขึ้นที่หัวพร้อมเริ่ม ช่วงท้ายลง ยาวๆต้องหัด เนี่ยถ้าเราสูงได้ เราใช้สมาธิสตริงได้ด้วย นะมันมี ของเธอเมื่อกี้ที่เคยร้องนะครับขออีกครั้งหนึ่งเริ่ม ไปเรื่อยๆจนกว่า หมดลมลมเดียว โอเคให้ตบมือตัวเองหน่อยเลยโอ้โหอุตส่าห์ได้ถึงขนาดนี้นี่แบบฝึกต่อเนาะก็คือเขย่าท้อง อ่ะ แต่นี้เขย่าท้อง <laughs> ไม่ใช่เขย่าท้องนี่นะให้เรากดคำไม่เป็นนะก็เนี่ย กดเงี้ย <laughs> เสียงอาใช่ไหมเสียงอา <laughs> หรือถ้าใครได้ก็ <laughs> เท้าเอวอ้าวเท้าเอวเท้าเอวเท้าเอวเอาพร้อมเริ่มหายใจเข้าเป็นเสียงอานะครับเริ่ม <laughs> เสียงตัวเอง หมดแล้วหมดเลย นี่แบบฝึกเอาไปใช้เพลงลูกทุ่งด้วย นะครับหรือเพลงสากลเพลงฝรั่งเนี่ยมาทั้งท้องและคอมารวมกันนะครับอย่างเช่นอย่างครูพจน์เนี่ย <laughs> ถ้าเสียงสูง <laughs> ขึ้นอีก <laughs> แต่วันนั้นครูถูกฝึกเป็นประมาณ30กว่าครั้งครูหน้ามืดเลยอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ทำนี้ก่อน โอ้โหครูหน้ามืดเลยต้องทำอย่างนี้ด้วย นะครับต่อไปแบบฝึกต่อไปมีไหม
เหมือนเดิมค่ะ
ดิบติว เน้นที่ท้อง เน้นที่ท้องนะครับพร้อมเริ่มขออีกครั้งหนึ่ง เขย่าท้อง โอเคเอานั่งพักก่อนช็อตนี้นะครับ ครับต่อไปเป็นการสรุปแล้วจากการที่แบบฝึก หลายๆอย่างนักเรียนเอามารวมกัน อย่างเช่นเสียง R ก็จะเป็น5ระดับได้ เช่น R อันนี้คือระดับเสียงตัวเอง R ต่อไปขึ้นไปอีก R ขึ้นไปอีก R อันนี้3ขึ้นไปอีก4 R ต่อไประดับ5คือระดับ head tone คล้ายๆเสียงการ์ตูนนะครับระดับ head ก็เรียก head tone ทำตัวอย่างให้ดูน้องดีมนะครับ เอาเสียง R มันมีเสียง R E U A O แต่แค่ระดับแต่ค่า เสียง R อย่างเดียวมี5ระดับ E อย่างเดียว5ระดับต้องไปทำอีก U 5ระดับ A 5ระดับ O 5ระดับต้องไปทำเอง นะครับเป็นการฝึกเมื่อเราไปเจอโน้ต ตัวโน้ตสูงๆเราก็สามารถทำได้โดยทำตัวอย่างนะครับ เสียง R อย่างเดียวระดับที่1เริ่ม ทำได้นะท้องป่อง หมดแล้วหมดเลย แต่ถ้าเขาช่วงท้ายเสริมก็ลูกคอ ต่อไประดับ2เริ่ม ทำให้เหมือนทำให้เหมือน อย่าไปเค้นอย่าเค้น ช่วงท้ายอย่าไปเค้นต่อไประดับ3เริ่มหมดแล้วหมดเลย ระดับ4เริ่ม ถ้าไม่ไหวไม่ต้องทำ ใช้หมดแล้วหมดเลย ต่อไประดับ5จะเฮดโทนแล้วเริ่ม5นี่คือไล่เสียง เฉพาะเสียงเดียวแต่5ระดับ นะครับ ต่อไปนะครับเป็น เสียงสุดท้ายคือเอามาผสมกัน ก็คือ มีการใช้ R ธรรมดาและท้องแล้วก็ลูกคอ3อย่างนะครับน้องนีทำตัวอย่างให้ดูเสียง R เฉพาะเสียง R อย่างเดียวนะเริ่ม R ธรรมดาแล้วก็ต่อผสมกันมิกคือเชื่อม R แล้วก็เขย่าท้องแล้วก็ลูกคอโอเคนะครับดูตัวอย่างน้องดีนะครับเริ่ม ประมาณ3วินาทีเขย่าท้อง3วินาทีประมาณ ลูกคอ3วินาทีถ้าได้3อย่างเลยประมาณ3วินาที อันนี้คือเสียง R เอาแค่ระดับเสียงตัวเองนะครับแล้วก็เสียง E อย่างเงี้ย E 3แบบอยู่ในเสียงนั้นเลย U ก็3แบบในนั้น A 3แบบในนั้น O แบบนั้นนะครับดังนั้นก็สามารถเอามาเชื่อมรวมกันแบบนี้จากการที่แบบฝึกแต่ละตอนเอามารวมกันนะครับวันนี้ก็ นะครับสำหรับ แบบฝึก ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดี Goodbye